ในความฝันของตัวเองคิดว่าอยากให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวค่ะอยากให้มันจะทำให้มันสวย จะทำแบบ ให้มันพอใจที่ตัวเองอยากทำอยากให้มัน พัฒนาในหมู่บ้านอยากให้มันเจริญก้าวหน้าให้คนอื่นที่เข้ามาดู อันนี้คือโครงการ จะเป็นปลูกผัก ไอ้ เลื้อยค่ะ ข้างล่างจะมีปลา มีหอย เดี๋ยวถ้าเกิดมันผักมันเลื้อยขึ้นมาก็จะมีเรือพายไปไปเก็บผักค่ะ ในคลองไส้ไก่ค่ะ ทั้งหมดมันมีอยู่สามไร่ค่ะสามไร่มีแปลงข้าวแล้วก็เป็นโคกปลูก ไม้ยืนต้นไม้กินไม้ดอก มีปลูกผักค่ะมีมีปลามีกุ้งมีหอย มีกบค่ะเลี้ยงธรรมชาติค่ะ แต่ก่อนใช้น้ำเขื่อนค่ะใช้น้ำ ซื้อค่ะชั่วโมงละแปดสิบบาทค่ะตั้งแต่ยังไม่มีโครงการโคกหนองนามาค่ะเราก็ซื้อน้ำแต่ทีนี้มีโคกหนองนามาเราก็ไม่ต้องใช้น้ำแล้วค่ะเพราะว่าน้ำมันพอใช้เอามาจากสระค่ะมันจะมีสองสระเดี๋ยวเราจะปล่อยลงมาคลองไส้ไก่ให้มันหมุนเวียนกันค่ะเราปลูกผักเราก็สะดวกค่ะต่อไปเราจะไม่ใช้ค่ะเราจะใช้ของโคกหนองนาโมเดลค่ะ ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณพัฒนาชุมชนที่มาสนับสนุนค่ะ
มีความสุขจังเลย บ๊ายบาย